เอาละครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่กับตัวคำออกัสโมจิอีกเช่นเดิม กดเลยได้เอา แฟนไอ้เกนมา
เออ เออ เอออยากดูฤทธิ์ของมัน
แฟนไอ้เกนมา
กูกูจะตั้งก็หน้ากูไม่มีแรงมัน อยากดู สีมือของ
แฟนไอ้เกนมาอีกแล้ว
สวัสดีคู่ขว
ไม่ต้องเปิดไมค์ไม่ต้องเปิดไมค์เดี๋ยวมันรู้
เออเออ
เดี๋ยวมันออกแรงไหมเนี่ย
แรง
นะ ไอ้เต้มึงเป็นอีกแล้วมึงแรงอีกแล้ว
อยากได้แรงอยากได้แรงอยากได้แรงเพิ่ม
ไม่เอ๋ตัวละครนี้ ลาเต้เซฟปืนไม่ทัน
แต่ซื้อปืนทัน
เองอะเซฟปืน เอาเหรอ
ไอ้ปืนรัวถ้ามันซื้อปืนไม่ทันอะมันต้องเป็นปืนแบบ ปิ้วปิ้ว
ตุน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 มันชื่อตุนตุน แหมแฟนไอ้เกตามกูมา ห้ามเกินสิบนาที ไม่ใช่
อะไรวะ ไม่คิดอะไร
อืม
แฟนเก๊กกับไม่เก๊กตายแฟนเก๊กตายแล้ว
ยัง
ตายแล้วน่ะ
เนี่ยแฟนไอ้เกตอยู่เนี่ย ไม่
เฮ้ แฟนเก๊กช่วยกูด้วย
มันจำเราไม่ได้
เออมันจำเราไม่ได้ว่ะเสื่อมเลย
<laughs>
โอ้เสื่อมแน่นอนเลยว่ะ
แน่นอน ดีนะเมื่อกี้เขาว่าไป เมื่อกี้เขาไปตุ๋ยข้างๆเนาะ
เออเออ
แต่แฟนไอ้เกตโหดว่ะ
เออเอาการซื้อหมวกยัง
เดี๋ยวซื้อให้ปะ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
อ๋อ
เอาการขอต้องการเกาะ
ตังหมด
เออไม่เอาก็ได้ งกอ่ะ เออ
อืมเฮ้ยเต้
เป็น เอาแบบเท่าไหร่
จะจะขอที่ป้องกันอะเอาป่ะ
เป็นแบบ
ฮะ
ไอบอ
เออ
ถ้าแฟนจะตายแล้วต้องมีผู้ชายหน่อย คือ ไม่ใช่เกดดิ
บัง
ไปชวนไปชวนเกต กูอยู่ดีกูชวนแฟนเกตเฉยเลย
ยังจำได้เหรอ
ไป
มันยิงฝั่งนั้นอะ
ไปด้วยไปด้วยหัวเอ ไม่ไม่ตายขอยิงหัวมัน
กูลงไปตาย เฮ้ยแล้วเต้เขาเขาอยู่หลังเฮ้ยเต้ อย่างน้อยเขาก็ช่วยเองได้นิดนึง
แต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรแล้วก็ได้นิดนึง
<laughs> เต้ ว่าแฟนในเกตโหด
มันตุ๋ยหลังอ่ะถ้าตุ๋ยหลังมันจะไม่รู้
มันไม่มีทางรู้หรอกแต่ถ้าปืนลั่นอะรู้แน่นอน
เอาบนล่ำมันก็ล่ำมันมาแล้ว
<laughs>
ไหนนี่กาก ไหนนี่กากไอ้นี่กาก
ใครกะ
ไหนชื่อขาวเนี่ยกาก
เฮ้ยเสื้อขาวมัน
แล้วมันคนละคนอ๋อ
อ๋อ กูละเล่น
อยู่ไปแล้ว
อยู่
แมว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 
แม่เต้กูยิงอ่ะ
แมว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 
นี่แล้วเต้อยู่
แล้วคน
ไหน ยังไม่เห็นสักคนเลย
ยังไม่ต้องเห็นอ่ะ
อ่า
นั่นไงว่าแล้วว่าอยู่ตรงนั้น
เอ็งว่าตอนไหน นั่นไงไอ้หล่าเต้
อะไร
มันอยู่ใกล้ๆ
พี่มากินพี่มากิน พี่มากิน ล้าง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 
สั่งไม่กลัวแต่ใส่เดียวได้หมดเลยฮะ
ตั้งใจจะสุดยอด
กูเป็นพยาบาล กูเป็นด็อกเตอร์กูล้อเล่นกูเป็นหมอ ที่มันกากจังวะ ปกติ
มันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่ที่เราคิดก็ได้อ๋อ
อืม อืม
พูดมาขอเสียงดังเลย
ใครก็ได้ไปหาอีกคนนึงหน่อย
ลองไปลองไป
เฮ้ยแฟนไอ้เกต
ไป
อืม
ไป ชุบ เออไม่ต้องชุบหรอก
เออเดี๋ยว <laughs> ชนะแน่นอน เต็งว่าชนะไหม
อะไรวะ
ชนะ
นะ
เอาชุดเกราะเปล่า
ได้แล้วได้แล้ว เขาจะตายหาก่อน
เอาหมวก เฮ้
หาที่เรามีผู้ชาย เขาชอบแฟนอังกฤษนะ
ฮะ
เฮ้ยเห็นไหมเขาลอยได้เนี่ยอ๋อเขาลอยได้ ลอยได้
เองมาดูเขา
เขาลอยได้ เออเลยขอโทษลอยไม่ได้
เราไม่ได้ เฮ้ยเตะ
คนนี้
คนไม่กลัวแต่ใส่เดียวได้ไงกันกลุ่มมันอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วอะ
บอกแล้วว่าตัวเราไม่คือมัน เออ ไม่คือได้ ไม่เกี่ยวแล้ว มันอยู่เป็นกลุ่ม ต้องอยู่เป็นกลุ่ม
แล้วเพื่อนมันจะรู้ปะล่ะ เปิดไมค์ แล้วบอกมัน
ว่า
อยู่กันเป็นกลุ่ม แค่นี้แล้วก็ปิด
มา แบบรู้ตัวรู้ตัว วิ่งวิ่งวิ่งตาม
เก็บไม่ได้หรอกถ้าเราดู ไปค่ะ แป๊บ เอาจริงแล้วว่ะ
เราตอน ดาบิกาลฟอ ว่า
เฮ้ย เจ๊
เพราะว่า
คลิป
ฮะ
คลิป
ก็ปิดสิ เพราะว่า
ปิดคลิปก่อนเด้อ เบยเบย